โอ้ยไม่เอ่ย โอ้พลายสมบูรณ์นะคะพอควานว่าจ้ะ อ่ะบัวทองเลาะมาหาผู้บ่าวจ้ะ หาผู้บ่าวบัวทองจ้ะคุณพ่อคุณแม่นี่ผู้ผู้บ่าวจ้ะโอ้ผู้บ่าวยืนจ้อง ควานผู้บ่าวไปใส่นอ <laughs> ผู้บ่าวจ้ะคุณพ่อคุณแม่ โอ้โอ้ อ่ะพลาย
ตัวลีตัวนี้
ฮะ
นี่ตัวลีตัวนี้ มาที่นาวะ
เนาะ ยามะนาวะ
ไปอะไรก็ป่วยเนี่ย เอ้า เนี่ยไปได้เนี่ย เดี๋ยวก็มาใหม่
อ่ะเดี๋ยวค่อยมาใหม่จ้า อ่าพาคุณบัวทองมาทักทายผู้บ่าวนะคะ ผู้บ่าว มานะที่นาหน่อย บรรยากาศสวยงามนะคะ อันนี้บรรยากาศยามเช้านะคะ คุณบัวทองก็เลาะป่าอีกแล้วนะคะ เลาะป่าอีกแล้วจ้ะ อันนี้เป็นกอไผ่นะคะ ย้อนแสงลง ขอโอกาสนี้นะคะสวัสดีคุณ พ่อคุณแม่คุณผู้ชมทุกท่านอีกรอบนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องน้องไรมอนแม่บัวทองจ้า ที่ท่านเห็นขณะนี้คือเดินตามแม่บัวทองนะคะนี่ พาเดินตามแม่บัวทองนะคะแม่บัวทองจะไปมัดหลักตอนเช้าจ้ะ มาจากบ้านนะคะ ผ่านมาเมื่อกี้ก็คือ <laughs> พาคุณบัวทองไปทักทายผู้บ่าวนิดหน่อยนะจ๊ะ นะ วิวสวยงามนะคะตรงนี้จ้ะ คุณบัวทองพกโซ่เส้นเดียว ศอกวาหนึ่งนะคะ ไม่เกือบถึงวานะจ๊ะ มามัดหลังนี้นะจ๊ะ แต่ว่าที่นี่เรามีฉะเอ้ยมีเชือกแล้วนะจ๊ะ มีเชือก มีโซ่หลักมัดไว้แล้วนะคะ ก็เลยว่าไม่ต้องพกโซ่มายาวนะ อ่าต่อไปพาลงน้ำจ้า ตอนแรกว่าจะลงน้ำสายยางนะคะ แต่น้ำไม่ไหลจ้ะ พ่อควานก็เลยว่าเปลี่ยนแผนนะคะ พามาลงน้ำสระเหมือนเดิมจ้ะ น้ำมันลดนะจ๊ะ บัวทองว่าสระนี้แทบจะเป็นสระ <laughs> สระประจำตัวนะจ๊ะ บัวทองแทบจะเป็นเจ้าของสระแล้วนะจ๊ะนี่ <laughs> มาบ่อยนะคะ มาบ่อยจ้ะ ถึงจะมาบ่อยยังไงคุณบัวทองปล่อยให้เล่นเชือกเดียวไม่เล่นไม่ดอนนะคะ ต้องพ่อควานลงด้วยจ้ะ ดื่มน้ำอาบน้ำค่ะ ดื่มน้ำนะคะ ดื่มน้ำด้วยอาบน้ำด้วยนะคะนี่จ้ะ เออเออดำผุดดำว่ายแล้วจ้า ดำผุดดำว่ายจ้ะคุณบัวทองจ้ะ
เอ้ย
อาบน้ำเสร็จก็ไปหลักมัดนะคะ ฮะ โชว์ทักษะ ช้างภูเขาอ่ะ แม่นบ่
คือน่าเจียงอยู่แล้ว
ฮะ
จะน่าเสียว่ะคุณตัว ดีดีดี
บัวทองโชว์ทักษะนะคะ ว่าเคยเป็นช้างภูเขาจ้ะ บ้างนิดหน่อยนะจ๊ะบัวทองว่าจ้ะ ของแค่นี้ได้ได้บัวทองว่านะคะ อ่ะต่อไปหอบจ้า กินเองหอบเองนะคะบัวทอง กินเองหอบเองนักเลงพอจ้ะบัวทองว่านะจ๊ะ อันนี้เป็นอาหารเสริมนะคะ ต้นกล้วยนะคะ มีต้นกล้วยมาไว้ให้น้องตอนกลางวันนะคะ อาหารเสริม เออเออ นะแม่บัวทอง กินเองหอบเองนะคะ ขนเองจ้ะบัวทองว่า กินเองหอบเองนักเลงพอจ้ะ วันนี้คือไว้ไกล อ๋อจ้ะเอาไว้ตรงนั้นนะคะ กลางวันตรงนั้นจะแดดโอ้ร่มตลอดนะจ๊ะ ยังไม่หมดค่ะคุณบัวทองเออ โชว์สเต็ปเองจ้ะ อ่าคุณบัวทองโชว์สเต็ปเทพ
เยอะเยอะมา
<laughs>
เยอะโอ้ย หอมาหอมา หลายปีกันนะ
ทองทองเก็บทอง
หอมา เยอะมา
หนู <laughs> ยืนกินเฉยอ่ะก่อนหอบก็ต้องชิมนะจ๊ะ ก่อนหอบก็ต้องชิมนะคะ เอาให้หมดท้อง คุณบัวทองว่ากินเองหอบเองนักเลงพอนะคะ จ้ะ ต้นไผ่ของเรา ยังอยู่ได้อีกหลายวันนะคะเขียวๆสวยๆนะคะ แต่ว่า <laughs> เขียวสวยอย่างนี้ใช่ว่าน้องช้างเขาจะกินหมด นะคะ ธรรมดาธรรมชาติของช้างนะคะกินบ้าง เล่นบ้างอย่างนั้นนะจ๊ะ แม่บัวทองของเรา เป็นเชือกมะนิลานะคะล่ามจ้ะ ใช้เชือกมะนิลาหรือใช้โซ่ก็ได้นะคะ แล้วแต่จ้ะ คุณบัวทอง <laughs> ห่างห่าง พอแล้วพอ คุณบัวทองเย็นปีนกล้วยต้นกล้วยนะจ๊ะนี่จ้ะ อ่ะ เลาะหาเหยื่อจ้ะเลาะหาเหยื่อก่อนนะคะ ขั้นแรกจ้ะ ต่อต่อไปก็ไม่เหลือนะคะแต่ว่าตอนแรกมีให้เลือกก็เลือกก่อนนะคะบัวทองว่านะจ๊ะ การกินของน้องนะคะ กินเบื่อสักพักก็คงเลาะเล็มต้นไผ่นะคะ หรือไม่น้องก็อาจจะมาเล่นตรงฝั่งนี้นะคะ พ่อควานก็กำลังแก้ไขหลักมัดนะคะ กลางวันน้องก็น่าจะอยู่ประมาณตรงนี้นะคะนี่จ้ะ อ่าตรงนี้หลักฐานร่องรอยนะคะ ของคุณบัวทองหมดนะคะนี่จ้ะ อ่าตรงตรงนี้นะคะนี่จ้ะ โซ่ของน้องยาวถึงนี้นะคะยาวถึงนี้จ้ะ อ่าเบื่อต้นกล้วยแล้วนะคะ เบื่อต้นกล้วยจ้า ผู้จะหาเลาะเล็มเดินเล่นนะจ๊ะ ย่อยโอ้เดินโยดูทอง <laughs> แสดงว่าอิ่ม <laughs> อิ่มประมาณหนึ่งแล้วค่ะอิ่มประมาณหนึ่งแล้วทีนี้เปลี่ยนสถานที่เปลี่ยนบรรยากาศจากบัวทองว่านะคะ อ่าเดินเล่นเออ อืม อ่ะเล็มหญ้าจ้ะต่อไปเล็มหญ้านะคะ หาเล็มหญ้าหาเดินเล่นนะจ๊ะ ย่อยย่อยจ้ะบัวทองว่าท้อง อิ่มอืดแล้วนะคะเดินย่อยจ้ะ โอ้พันเอาติด <laughs> ติดเออ เออแรงช้างจ้ะคุณเออ <laughs> คุณพ่อคุณแม่ แรงบัวทองจ้ะแรงบัวทอง เออ เปลี่ยนหญ้าเปลี่ยนอาหารนะคะ บัวทองว่าจ้ะ ต้นกล้วยนั้นยังไม่ทิ้งนะคะ เดี๋ยวคิดเบื่อตรงนี้ก็ไปหาต้นกล้วยต้นไผ่ต่อนะคะ ไปเรื่อยจ้ะ บัวทองว่าไปเรื่อยนะคะ ชีวิตผู้สาวขาเลาะค่ะ บัวทองว่าจ้ะ โอ้ขนองแล้วขนองแล้ว โอ้ย <laughs> บัวทองก็จะเดินเล่นเดินกินไปทั่วนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝาก ท่านผู้ชมทุกท่านไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบพระคุณสำหรับการรับชมค่ะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ
สปาโคลนแล้วสปาโคลน
<laughs> ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ไว้เจอกันคลิปต่อไป ยังไงก็ฝากเอ็นดูแม่บัวทองนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปนะคะ โชคดีมีความสุขทุกท่าน สวัสดีค่ะ